สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องมือพิณทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีนักดนตรีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวสิ่งที่อยู่ข้างหลังผมนี่ ภูมิใจนำเสนอมากครับผมอ่ะวันนี้ก็จะมารีวิวพิณนะครับ ที่ผมใช้งานเป็นประจำนะครับผมทั้งในเรื่องของอ่ะ การอัดเสียงลงเสียงหรือว่า ทั่วไปนะครับ ที่ผมใช้การเรียนการสอบนู่นนี่นั่นนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำตัวของแต่ละดวงนะครับ ผมว่า อะไรยังไงบ้างนะครับ ผมเดี๋ยวเราไป เริ่มจากดวงแรกกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า พิณโปร่งครับที่ผมใช้อัดเสียงประจำเลยนะครับผม สเปคก็อ่ะ เป็นพิณของช่างเจนนะครับผมนี่ได้มาแต่ว่าไม่ได้สั่งกับช่างเขาโดยตรงนะครับผมได้อ่ามือสองมานะครับจากเพื่อนที่ใช้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ ได้มาเป็นตัวนี้หรอก แต่เผอิญว่าเพื่อนลง story วันนั้น แล้วเราก็ไปเห็น story เพื่อนพอดี แล้วเราก็เลยท้วงเพื่อนว่าเฮ้ย พิณนี่ยังนี่คืองามแท้ถ่ายรูปมาให้เบิ่งกันนะอะไรอย่างนี้เพื่อนก็ส่งรูปมาให้ดูครับพอเพื่อนส่งรูปมาให้ดู เพื่อนก็บอกว่าลองเอาไปใช้ดูไหมอะไรอย่างนี้ เรายังไม่ได้ใช้นะอ้าวก็เข้าทางผมสิทีนี้ ผมก็เลยลองเบิ่งกันนะเอามาลองเบิ่งทีนี้เพื่อนก็ส่งมาส่งมาที่บ้านเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าไม้มันแห้งนะ นะครับไม้มันแห้งแล้วก็แบบรู้สึกว่าไม้มันอยู่แล้ว นะครับ เป็นไม้ขนุน นะครับผมเป็นไม้ขนุน แต่ไม่รู้ว่าเป็นขนุนแบบไหน ขนุนธรรมดาหรือว่าขนุนโปรแม็กหรือว่าขนุนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอันดับแรกเลยคือเสียงเขาดังมาก แล้วก็ เล่นเล่นได้สบายนะครับผมคอนี่ก็ไม่เชิงว่าคอน้อยหรือว่าคออะไรหรอก แต่ว่าเรารู้เรารู้สึกว่าแบบพอเราเล่นแล้วปุ๊บเนี่ยเราสบายมือเรา นิ้วเราไม่เจ็บนะครับผมแล้วก็อีกอย่างก็คือเสียงเนี่ยใช้ได้นะครับ ใช้ในการอัดได้แล้วก็ล่าสุดผมก็เพิ่งอัปเกรดมานะครับ คลิปที่แล้วก็ลงไว้ใช้เป็นสายคันเร่งนะครับรถไถเดินตามก็ได้อัปเกรดมา เสียงก็ยิ่งดีกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับผมเสียงมีความเป็นแบบ เท่าเก่าโบราณมากยิ่งขึ้นนะครับผม อ่า เป็นเอกลักษณ์มากเลยครับ ก็ตัวนี้ก็จะใช้ อัดซะส่วนใหญ่เลยใน part ของพิณโปร่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ จากช่างเจนนะครับผมเพลงที่ผมใช้อัดนะครับผมก็จะมีล่าสุดคิดว่าจะมีสองเพลงนะครับผมก็จะมีเพลง cover ของครูโบนะครับผมชื่อเพลงว่า ขอบใจที่หาเจอนะครับผมและเพลงของเปียโนมุทิตานะครับที่ผมเพิ่งลง TikTok ไปนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปฟังตัวอย่างเสียงของพิณโปร่งตัวนี้กันเลยครับ
หน้าตาบ่ส
อ่าครับผมข้างต้นก็จะเป็นอ่าเป็นซาวเป็นซาวโดยประมาณนะครับผมของพิณโปร่งตัวนี้นะครับผมแต่โดยรวมก็ ดีดีมากนะครับผมน่าจะเป็นพิณโปร่งตัวเดียวที่ผมวางใจและใช้งานได้ ดีที่สุดเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเรา มาดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพิณไฟฟ้านะครับผมเป็นพิณไฟฟ้าทรงอุบลนะครับเป็นสองสายครับเป็นสองสาย เป็นของช่างทองมาร์ทับถนนนะครับอาจารย์ทองมาร์ทับถนนผมก็ได้ สั่งเพิ่นไปนะครับผมสเปคตัวนี้ก็ เป็นไม้ขนุนนะครับไม้บักมี่บ้านเฮาเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะการต่อคอนะครับผมไม่ใช่ไม้ชิ้นเดียว ต่อคอ เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่หรอกมั้งในกล้องหนึ่งเลยถ้าสมมุติว่ามันเกิดการชำรุดหรือว่าอะไรเนี่ยมันมันสามารถซ่อมแซมได้ง่ายนะครับกับพิณชิ้นเดียวนะครับอันนี้รู้สึกส่วนตัวนะซึ่งซึ่งวิธีการมันก็อาจอาจจะแบบอาจจะมีการซ่อมแซมที่ไม่เหมือนกันอะไรครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบการต่อคอมากกว่าไอ้ที่ใช้ก็จะเป็นอ่า สายโทรศัพท์ครับนี่ผมได้ทำการ ใส่หมุดสายกีตาร์นะครับแล้วก็ หมุยหมุยเข้ากับ <laughs> หมุยด้วยกันนะครับผมเสียงตัวนี้ก็ใช้ได้เลยครับผมก็ modify เล็กน้อยนะครับโดยการที่แบบติดขี้สูตรใส่เฟสตรงนี้เพื่อให้มันได้ โน้ตทีโน้ตฟาในสำเนียงที่แบบบางทีเราอาจจะอยากได้เสียงที่มันตรงหรือว่าเราอาจจะอยากได้เสียงที่มันเป็นสำเนียงของพ่อทองใส นะครับโดยรวมก็จะแบบ เป็นลูกผสมครับตัวนี้แอบมีความ modern นิดนึงแล้วก็มีความต่องส่วนพิณตัวนี้ก็ได้ใช้ในการอัดเสียงไปแล้วนะครับผมเพลงที่ใช้อัดเสียงก็จะมีเพลงลำเพลินสลับเต้ยนะครับของครูโบดำลำซิ่งนะครับผมและล่าสุดนะครับผมพิณตัวนี้ก็ได้ลงเสียงให้กับพี่ทองโอ๊ตนะครับพี่ทองโอ๊ตดาวคะนอง ของเราผมก็ได้ใช้พิณตัวนี้ในการอัดเสียงนะครับผมซึ่งกำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ครับผมอัดไปสองเพลงนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าจะเป็น เพลงอะไรนะครับผมและเสียงพิณตัวนี้จะเป็นยังไง
โอ้
นี่ครับ เฮามาเบิ่งพระเอกของเฮามื้อนี้ ให้เบิ่งกันก่อน ดีเทลต่างๆ เบิ่งซาๆนะครับ นี่ ก็จะเป็น หัวหงนะครับ อยากใส่หัวหง เพราะว่าตัวนี้นี่เป็นหัวกระหนกมาแล้วนะครับผม ผมยังไม่เคยใส่หัวหง ผมก็เลยอยากลองครับ อยากลองใส่ แต่ว่าออกมาได้แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับผม เป็นพิณที่ผมใช้งานมากที่สุดนะครับผม ทั้งในเรื่องการอัดเสียงแล้วก็ การใช้ใน ทั่วๆไปนะครับ เป็นพิณที่ รักมากที่สุดนะครับ พิณตัวนี้นี่ ประวัติที่มาที่ไปนะครับผม ก็จะค่อนข้างมี story นิดนึง เดิมทีพิณตัวนี้เป็นของช่างบีทนะครับผม ช่างบีทก็ ทำเป็นพิณตัวนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ได้ขายได้อะไร นะครับผม ให้กับพี่น้องชาวมือพิณทุกท่านนะครับผม เขาก็ได้รับไปดูแลต่อนะครับผม จน พิณตัวนี้ตกมาสู่เพื่อนของผมนะครับ เพื่อนของผมก็ได้ครอบครองพิณตัวนี้ แต่เพื่อนผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม ผมก็เลยได้ถามว่าเออสเปคเป็นยังไงบ้าง อะไรยังไงบ้าง อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยถามไปเลยว่าเออราคาเท่าไหร่ เราก็ได้ตกลงกัน เราก็ได้ซื้อขายกัน ผมก็ได้รับ อ่าน้องน้องมาดูแลต่อนะครับผม ตอนแรกอ่ะไม่ได้มาเป็นสภาพนี้นะครับ ตอนแรกที่มาก็จะเป็นเป็นพิณเปล่าๆเลย เป็นตัวพิณเปล่าๆ ไม่มีหัวนะครับ แล้วก็ไม่มีปิกอัพด้วยนะครับผม ผมก็เลยปรึกษากับอาจารย์กวางนะครับ เพื่อที่จะแบบเอออาจารย์ครับ อาจารย์บูรณะพิณตัวนี้ให้ผมหน่อยได้ไหม ก็ได้คุยก็ได้ตกลงกันนะครับผมว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็ขับรถไปที่อุบลเลย เอาพิณตัวนี้ไปให้เพื่อนเลยครับ เพื่อนก็โอเค เพื่อนจะบูรณะให้นะครับผม เพื่อนก็ได้เก็บงานนะครับ อ้อ อีกจุดหนึ่ง พิณตัวนี้ คอร้าวด้วยครับ อันนี้คือร่องรอยในการซ่อมนะครับผม จากช่างกวางนะครับ แต่ว่า นี่ เป็นไงครับ เจ๋งมาก ทำได้แบบ ทำได้เนียนมากๆเลยนะครับ เพื่อนก็ได้แบบ อ่า modify ให้ผมใหม่นะครับ โดยการใส่ปิกอัพเดินวงจร อ่า ขัดสี เหลาคอนะครับ เหลาคอ ตัวนี้แบบ perfect มากที่สุด เท่าที่ผมเคยเล่นพิณมาเลย เอกลักษณ์เสียงก็เท่าเก่า สำเนียงแบบดีมากๆเลย ถ้าเอาไปเล่นลายของพ่อทองใสที่เคยเล่นนะครับ แล้วก็ใช้ปิ๊กเขาควายด้วยนะ สำเนียงเขาจะออกมาดี ดีมากๆเลย ส่วนหัวก็ เป็นหัวของช่างบีทครับผม ช่างบีทแกะมาให้นะครับ ผมก็ รับน้องมาดูแล ตอนแรกก็ ก็ยังไม่ได้มีการลงสีอะไรนะครับผมผมก็ให้รุ่นพี่ในในคณะผมนะครับ ลงสีให้แล้วก็เข้าเข้ากับพิณให้เป็นผลงานของพี่พี่ยุทธนานะครับผม ใครที่อยู่ละแวกมมสอยากทำนั่นทำนี่เกี่ยวกับงานพิณงานแคนงานอะไรก็แล้วแต่นะครับผมพี่พี่ชายผมก็รับทำหมดเลยนะครับผมแล้วก็งานดีมากๆเลยครับสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับผม ที่ผมเคยใช้งานมาอ๋อสายสายเป็นสายโทรศัพท์สนามนะครับผม น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่ผมก็ได้ ได้หมุยเหมือนกันครับตัวนี้ที่ใช้งานเด่นๆเลยนะครับก็จะมีเพลงงิ้วต่องต้อนนะครับผมของเปียโนมุทิตานะครับผมที่ได้ใช้พิณตัวนี้ในการอัดเสียงครับ
เมื่อเสยเตยเว้ยแล้วไผขอเตยไปซ่อน
ครับผมก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมในการแนะนำน้องๆ ทั้งสามดวงนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับชอบดวงไหนมากที่สุดนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมสำหรับในการรีวิววันนี้นะครับผมคำพูดไหนที่ติดขัดหรือว่าอะไรยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับพอดีว่าพูดไม่เก่งครับผมคลิปหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรยังไงบ้างช่วยติดตามนะครับผมเดี๋ยวจะมีอะไรมา อัปเดตให้ทุกคนเสมอครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ